ว้าวแข็งแล้วนะเนี่ยไปไปไปเราไปกินกันดีกว่า
มีอะไรอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
ใช่เป็นเป็นไอติมรูปกระต่ายด้วยที่เราทำกันน่ะ อ่าน้องไบร์ทชนะไบร์ทเอาไหน
โกง
เอาไหนน้องไบร์ทอะออกช้าก็เลยชนะเลย
ไบโกงโกงอ่ะโกง
ว้าวได้แล้วครับ โอ้ยเหมียวตัวนี้มาจากไหนเนี่ย
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พูดทีละคนนะ
ทีละคนนะ
ใครจะพูดคนหนึ่งมาใกล้ๆนึกคำพูดมายัง
มาใกล้ๆนึกคำพูดมายัง
หอยอ่ะ
<laughs> ตามบิงมา บิงมาข้างนี้ดูสิบิงจะพูดอะไร
ไปว่าไปนะ
บิงยังไม่พูดเลย
หิวข้าว
อ่า
ไปมั่ง วันนี้ วันนี้จะมารีวิวกุ้ง รีวิวกุ้ง
ไหนขอดูกุ้งหน่อย
ไหนขอดูกุ้งหน่อย
เดี๋ยวนี่หูเลย เดี๋ยวนี่หูเลย
งามงามงาม เดี๋ยว
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่า เราจะมาทำไอติมกันต่อให้เจ้าเหมียวยืนดูอยู่ตรงนี้แหละโอเคไหม
โอเค
มาเราจะทำไอติมให้เหมียวกิน
ไม่อยากเทกัน
อ่ะเหมียวเหมียวกิน อ่ะ <laughs> ยังป้าแบงค์ยังไม่ได้ใส่น้ำเลยอ่ะเหมียวเหมียวกิน <laughs> น้องบิงน้องไบร์ทวันนี้ไอติมแข่งแล้วเด็กๆพร้อมกินไหม เดี๋ยวเอาไอติมมาให้ดูที่เราเรามีไอติมสี่อย่างอะไอติมรสชามะนาวไอติมรสนมเย็น ไอติมรสโอวัลตินสมาร์ท ว้าวแข็งแล้วนะเนี่ยไปไปไปเราไปกินกันดีกว่า
มีอะไรอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
ใช่เป็นเป็นไอติมรูปกระต่ายด้วยที่เราทำกันน่ะ เด็กๆจะเอาอันไหน
มันจะเอาสีสี
เอาไหนดีเอาไหนดี
อ่ะฮะมา
อ้าวไปจุบกันใครจะเลือกก่อน
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เร็วเร็วเร็วสิ
หนูออกช้า
เออหนูออกช้าได้ ชุบ โอ้โหน้องบิงชนะ น้องบิงได้คอนอ่ะเอาไหนบิงเอาไหนบิงเลือกก่อนเอาสีอะไร
ตอนจุบใหม่แล้วค่ะ
เอาสีชมพูเหรออ่ะดึงเลยดึงออกได้ไหม
เดี๋ยวไปยาวยิงยาวกับพี่เบส
ดึงเลย ดึงเลย ว้าว
เดี๋ยวไปยาวยิงยาวกับพี่เบส
โอ้โหของบิงได้รสนมชมพู
เดี๋ยวไปยาว
มีท็อปปิ้งด้วยเหรอ
กับพี่เบสเดี๋ยวไปยาวยิงยาวกับพี่เบสไม่มี
อ่ะต่อไป
ยาวยิงยาวปากกระเป๋า
เงาปากกระเป๋ายิง ฉุบ เฮ้ยยี่เอ้ยออกช้าไป
ออกช้าได้ไม่เป็นไร
โกงอ่ะ
อ่าน้องไบร์ทชนะไบร์ทเอาไหน
ออกช้าโกง
เอาไหนน้องไบร์ทอะออกช้าก็เลยชนะเลย
ใบโกง
เอาไหนเอาไหน
ใบจะเอาสองอัน
โกงอ่ะโกง
อ่ะหยิบเลยลูก
ใบจะเอาอันนี้
แล้ว
โกงอ่ะโกง
ว้าวได้แล้วครับ
เอาสองอันอ่ะ
โอ้โห
อันนี้คือเจ้าเอ้าเจ้าเหมียวอยู่ไหน
อร่อยไหม เจ้าเหมียวจะกินไอติม อุ้ยเจ้าเหมียวดูเสียงเจ้าเหมียวดิ
ลายมันจะไหลไง
ใช่ใครอยากกินไอติมใครจะแบ่งไอติมให้เจ้าเหมียวกินหน่อย
ใบเหรอ
อ่ะอ่ะเจ้าเหมียวอ้ำเลยอ้ำเฮ้ย
ใบอร่อย
หิวไหม
หิวไหม
เฮ้ย <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะบิงหยิบให้บิงหยิบ อยากกินไอติมไหม โอ้โหอ่ำ
พี่ได้เล็กแต่ซอย
ใช่เหรอใช่แลตตาซอยเหรอ มีรสอะไรมั่งเนี่ยไหนบอกเพื่อนๆหน่อย อืม
เดี๋ยว
พี่ขอโอวัลตินนี่ เดี๋ยว
เดี๋ยวเราก็ค่อยแบ่งกันก็ได้
ขอลดโอนกินหน่อย
อือหืออือหือ อือหือ
อะไรหากินเยอะขังที่ใจอ่ะ
อร่อยไหม อือหือ
โคล่า เขาเขาจะหน่อย
มันเปรี้ยวตรงเยลลี่อ่ะ
อือหือกัดได้ป่ะ
มันจะหยุดข้างในนี้นะ
เออมันหยดข้างในไม่เป็นไร ของเบสรสอะไรครับ
แล้วต่อซอยครับ
จริงปะ
จริงครับ
รสแลตตาซอยเหรอเราทำแลตตาซอยด้วยเหรอวันนั้นอะ
ไม่กินอย่างนี้
อืม
ของบิงเป็นรสอะไรนมชมพูกับโอวัลตินเหรอ
ไม่กินน้ำโคลา
ของไบร์ทใช่โคล่าเหรอพ่อแบงค์ว่าเป็นลิปตันนะไหนพ่อแบงค์ลองดูซิ
เป็นลิปตัน
นี่อันนี้ลิปตันนะลิปตันไอที อืมใช้ได้รสลิปตันก็อร่อย
อร่อยมากเลย
อืม ไหนอันต่อไปพ่อแบงค์ดูหน่อย อันนี้นี่อันนี้รสนมชมพู
ค่ะแล้ว อาทิชู่หน่อย
อืม
อย่าวิ่งจะไปจับมัน
มันเปรี้ยวตรงไอ้เนี่ย เยลลี่อ่ะ
เปรี้ยวตรงท็อปปิ้งเหรอ
อืม
อือหือสองอันเลยเหรอเบง
เปรี้ยวจัดประหลัดบอก
อืมอืม
เปรี้ยวจัดประหลัดบอก
หกหรือตกไม่เป็นไรหรอ
ป้าลาออกบอกว่าเปรี้ยวจัด
โอ้โหเบงอันนี้ไอติมหรือของเล่นเนี่ย
ของเล่น
หนูจะกินแล้วหนูจะเล่นหนูต้องกินดีๆลูก ห้ามถูเล่น กินทีละอันสิลูกหนูจะกินอันไหน อ๋อกินนมชมพูเอ๊ะกินทีละอันมันจะได้อร่อย
มันหกอ่ะ
อยากลองเนี่ย
อ่ะให้พี่เบสพี่เบสลองหน่อยพี่เบสลองหน่อย อืมเป็นไงครับรสชาติ อืออร่อยไหมครับ
เข้มข้น
เข้มข้นโอ้โหอ่ะบิงแบ่งพี่ไบร์ทกินสีชมพูสิ
คนนึง
ป้อนเลยป้อนพี่ไบร์ทเลย
เร็ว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 ยังไม่พอ
อ๋อเดี๋ยวมันหก
ไม่มาตรงนี้แหละ
อ่ะบิงวางสิพี่ไบร์ทจะได้หยิบ ไบร์ทแค่เอานั้นวางสิ เออหยิบทีละอันลูกเออ
ผัดกันที่ตรงนั้น
อืมผัดกันชิม
ผมยังอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย อยากอยากเรียนสีน้ำมันหก
ประยุทธ์จันทร์โอชา
ปีกันโอชา
อันไหนเอาใหม่ดิ
อะไรเอาใหม่เด้
ประยุทธ์จันทร์โอชา โอ้ยอ่ะ
เดี๋ยวพ่อใหม่ เจ้าเหมียว
เจ้าเหมียว
กินไอติมกันไหม
กินไอติมกันไหม
เออเอาวางไว้เลยหรือจะเสียบเสียบรูไว้
เออเอาวางไว้ เสียบรูไว้
อ่ะอันไหนอิ่มแล้วเสียบรูไว้ก็ได้
อืม
อืมบิงอิ่มเหรอลูก
อิ่ม
ใครอิ่มอิ่มแล้วเราถ่าย ถ้าใคร
ว่าไงครับ
ถ้าใครอิ่มแล้วเราอยาก
ว่าไงครับ
เหมียว
เหมียวปิดเหมียวไปก่อนเหมียวพูดมาก
เดี๋ยว
ถ้าเรากินเสร็จแล้วนะเราจะไปขุดหาสมบัติแถวนี้
เฮ้ยมีสมบัติเหรอบ้านเรามีสมบัติเหรอ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูซิว่าพี่เบส
นี่
เอาสมหีบสมบัติไว้ที่ไหน
ต่อไปเจอ เขาบอกว่าแถวบ้านอะมีสมบัติด้วย ทุกที่เลย ทุกที่เลย เมื่อแต่เมื่อแต่ปีที่แล้วเรายังเจอ L L อ่ะไข่ L L อ่ะ
สวย
ปีที่แล้วเรายังเจอไข่ L L
ไปไปล้างมือแล้วลูกใครอิ่มแล้วไปล้างมือเบสไปล้างมือให้เรียบร้อย อ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ พวกเราก็ลาไปก่อนนะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง บลิ้งค์ไบรท์ ด้วยนะบ๊ายบาย โอเค